ค่ะสวัสดีค่ะท่านเทพค่ะ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะค่ะทำไมหุ้นในตอนบ่ายถึงพุ่งค่ะ ข้อมูลออกมาล่าสุดนะคะนั่นก็คือในเรื่องราวของฟุตซี่ได้มีการปรับเพิ่มน้ำหนักหุ้นไทยก็มีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบห้า มีนาคม ซึ่งคุณกรภัทรได้อธิบายไปหลายๆวันแล้วนะคะก็ตลาดหุ้นไทยก็ขึ้นมาจี๊ดหนึ่งจาก หนึ่งจุดแปดสาม เป็น หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะคะหุ้นที่ถูกเพิ่มมีดังนี้นะคะปตท.ปูนใหญ่แบงก์กรุงเทพนะคะสามตัวที่จะมีแรงซื้อกลับมานะคะหุ้นสามตัวก็เลยได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมีข่าวออกมาแล้วทำไมหุ้นวันนี้ขึ้นนั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณท่านเทพนะคะสวัสดีท่านเทพ
ครับครับสวัสดีครับพี่มอนครับ
ท่านเทพท่านเทพคะ
ครับ
พี่ทำพิธีรวยกันแล้วเมื่อกี้ฮะ
ครับ อะไรนะครับพี่อ๋อครับ
พี่ทำ พี่ทำพิธี
อ๋อผม
พี่ทำพิธีรวยท่านจะทำพิธีกับพี่ไหมอัญเชิญท่านให้ตรงตัวตรง
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมไม่พูดมากแล้วกันครับพี่ครับผมพูดน้อยๆที่สุดนะครับเดี๋ยวมันหล่นลงไปครับผมครับ
ถูกตัว โอเคโอเค
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเซเดี๋ยวมันเซครับ
ท่านเทพ เทพเออเดี๋ยวมันไม่ขลังไงเทพอย่าพูดเยอะนะเทพนะ
ครับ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 พี่จัดอะไรพี่จัดได้เลยครับขอให้ขึ้นนะครับพี่นะครับ
ขอให้
ครับครับ
คืออย่างนี้ค่ะเทพเทพฟังพี่ม่อนนะคือคืออย่างนี้พี่ทำพิธีเมื่อกี้พอดีท่านท่านอ๋องท่านให้ลองลองมาในรายการเลยเพี้ยเลยท่านอ๋องชั่วชั่วของแกนะ
ครับ ครับผมครับ
เออพี่ก็ไม่รู้จะช่วยเหลือนักทุนพี่ยังไงก็แค่พี่กับนักทุนเม้นกันว่าอ่าถ้าใคร อยากอ่ารวยหนึ่งของพี่มีจะรวยความสุขรวยหุ้นแล้วรวยอะไรพี่จำไม่ได้แล้วความรวยจำไม่ได้
ครับผม
นะสามรวยนี่แหละ ก็เลยให้นักทุนเม้นคำว่า เอ็ม หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เลขที่ออก เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
ท่านเทพอะว่างๆก็ช่วยเม้นมาให้พี่ด้วยนะ
อ๋อครับครับได้ครับ
จะได้รวยไปด้วยกัน
เดี๋ยวเมมเก้าเก้าเก้าเลยครับพี่ครับ
<laughs> โอ้ยเขาไปแล้ว เขาเข้าไปแล้ว
อ๋อครับ ครับครับ
เออ
ได้ครับได้ครับ
เขาเขาไปแล้วเทพเอาแบบพี่อะ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
อ๋อครับ อ๋อ ผมเอาเอ่อ เอ่อ S นะครับห้าศูนย์สองพันเลยครับพี่
โอ้ยเทพยิ่งพูดยิ่งไม่รู้เรื่องไปใหญ่แล้วอ่ะ
ครับ
โอ้ย
M
เหนื่อยอ่ะ
M หนึ่งเก้าก็ดีครับ เอา H หนึ่งเก้าให้รอดก่อนครับพี่ครับผมนะครับเราไม่ลุ้นนานครับเราลุ้น
โอ้ย โอ้ยเหนื่อย
H หนึ่งเก้าเนี่ยแหละครับ
โอ้เหนื่อยมากเลยทั้งทุนเทพเนี่ยกว่าจะจะอัญเชิญเทพให้ถูกตัวถูกถูกท่านถูกไม่รู้เทพองค์ไหนสิงมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
ครับ ครับครับ
บอกให้เอาเทพคำนวณสิงมา
ครับขอให้ขึ้นพอครับพี่ไม่เป็นไรครับเป็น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 องค์ไหนก็ได้ครับพี่ครับผมเป็นองค์ไหนก็ได้ครับตอนเนี้ยครับพี่
อืม โอเคอ่ะที่ขึ้นมานะอ่ะเป็นไงดาวของท่านว่าไงปวดหัวมากเลยท่านมาเชิญ
ครับ ก็ ที่ดูไปนะครับอ่าก็รอนะครับวันที่สิบเก้านะครับแล้วเดี๋ยวก็ปิดนะครับอ่าฝั่งรองนะครับแล้วก็อาจจะช็อตช่วงสั้นครับผม
ค่ะ วันที่สิบเก้ามีนาเดี๋ยวก็ได้ช็อตกันหรอกเนี่ยมีนา
ก็ก็ถ้าขึ้นถึงสิบเก้ามีนานะครับผมคิดว่าตรงนั้นก็ยังไงก็ลองอ่ะปิดก่อนแล้วกันครับผมถ้ามันขึ้นครับ
ค่ะค่ะอืมปิดฝั่งรอง โอเคอ่ะวันที่สิบเก้า
ครับ ยังเหลือยี่สิบจุดครับผมที่ยังรออยู่ครับ
โอ้ตายแล้วมันจะมาถึงไหมเนี่ย
ครับโอ้เรารับเรารับผิดชอบอยู่แล้วครับพี่เราไม่ทิ้งครับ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 
เทพเอ้ยอ่วมอรไทย ไม่มีตังกินข้าวขนาดนั้นเลยนะเทพนะเห็น
โอ้โอ้วันนี้วันนี้ถอนได้นิดหน่อยนะครับพี่วันนี้ถอนเนี่ยครับวันนี้ถอนได้นิดหน่อยนะครับ
เออถอนไปกินข้าวหาเอาตังไปกินข้าวกันบ้างนะ
ครับครับครับใช่ครับใช่
อืม โอเคเทพเทพมันมีหุ้นตัวนั้นน่ะที่ที่พี่กับเทพดูกันน่ะแล้วพี่ก็อัญเชิญลงมาว่าจงมาจงมาตอนนี้มาเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตดูนะท่านอย่าพูดเยอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวของเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ากระเด็นกระดอนหมด
ครับ
โอ้โห
ครับ
มา เจ็ดจุดสิบ ตังค์เลยท่านเอ้ย
ครับผม
ตอนนั้นมัน หกจุดเจ็ดห้า ท่าน
โอ้
โอ้โห
ยินดียินดีกับนักลงทุนด้วยครับผม
ไม่มีใครเอาอ่ะไอ้ของถูกนะ
ครับยินดีกับนักลงทุนด้วยครับครับผมครับเทปเทปไม่เกี่ยวเลยครับเทปไม่เกี่ยวแล้วครับเทปเรียบร้อยเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วแล้วครับ
อืมจะมีสักกี่ท่านนะ อ่ะมีใครได้กับท่านเทพบ้างช่วยเป็นกำไรจะกำไรกำลังกำลังใจให้ท่านเทพบ้างเม้น
โอ้ยสัปดาห์นี้คนไม่ศรัทธาแล้วครับพี่นะครับต่อให้มันมา ceiling คนก็ไม่เอาครับพี่
ไม่เป็นไรพี่ม่อนช่วยช่วยท่านเทพอ่า
ครับ ครับครับครับ
พี่ม่อนอยู่ข้างนะดูแถบแถบเส้นอยู่แถบเส้น
ครับผมครับ
มีครบองค์ประกอบเครื่องมือให้
อ๋อใช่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 ถูกต้อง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 
นัก นักลงทุนเร็วใครได้เห็นพี่ม่อนฉายภาพเมื่อตอนกลางวันบ้างอ่ะช่วยเม้นมาหน่อยสิมีสักคนได้เห็นภาพที่พี่ม่อนฉายให้เห็นบ้าง
อือ ครับ
ส่วนท่านที่ได้แอปไปแล้วนะฮะไม่ได้ยังไงก็ inbox เข้ามานะฮะพี่ม่อนส่งไปแล้วนะได้จำนวนจำกัดนิดหนึ่งเดี๋ยวค่อยๆ ขยับแอปที่บ้านนะฮะตามภาษาบ้านเรานะฮะ หมดละส่งลิงก์ไปให้ส่งลิงก์ไปให้เช็คนะลิงก์วิธีการดูแอปกับพี่ม่อนนะฮะแถบเส้นต่างๆของ Financial Hero นะฮะ ใครใครได้ข้อมูลท่านเทพมาตอนเที่ยงถึง บ่ายโมงช่วงเอาใจไปเลยช่วยเม้นมานิดนึงนะได้ยินได้ฟังท่านเทพบ้างไหม
ครับ ครับ
แอบฟังแกมั่งเปล่าหรือว่าเลิกคบกับแกแล้ว
โอ้ฟัง ครับคงเลิกคบไปแล้วครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วครับสัปดาห์นี้ไม่ฟังแม่งแล้วครับไม่ฟังหมดแล้วครับ
โอ้ โอ้หนาหนาหนาหนังทุนนะช่วยให้กำลังใจเทพนิดหนึ่งนะเม้นมาให้หน่อยนะ
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมผมตามรับผิดชอบอยู่แล้วครับพี่ครับนะครับ
โอ้เม้นมาให้เขาหน่อยนังทุนไม่ใช่มันผิดเราก็เลิกคบกับมันคนเรามันคบกันบ้างอะไรกันบ้างนะ
โอ้ ครับ ครับผม
เอามามาไมเน็ตไนท์เอาซะหลายรอบเลยพี่รู้ว่าคุณอ่ะสีตังอ่ะ ดี ดับเบิลยู สลบไปหลายรอบไม่ใช่ <laughs> อ้าวคุณลติขอบคุณนะคะอ่าหลายท่านขอบคุณเม้นมาเลยนะฮะเทพไม่อยากพูดอะไรอยากให้ทุนเม้นมา มาเม้นให้แกหน่อยแล้วทุกท่าน
ครับครับครับ พูด
อืมเม้น
ครับพูดมากไม่ได้ครับพี่ครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเคลื่อนเดี๋ยวมันเคลื่อนครับพี่
อืม ไม่ต้องแชร์ไปไหนเม้นกันตรงหน้าซึ่งซึ่งหน้านี่แหละใครคบกับเราเม้นมา
ครับผม ครับ
อืมฟังครับอ่ะพอเพียงก็เพียงพอกำไรทีเฟกครับท่านเทพอืมอ่ะ
โอ้ครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
โอ้คุณนันจะเพนเอากำไรใส่กระเป๋าแล้วค่ะโหเร็วมาก
ครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
อ่ะยินดีด้วยมีแค่นี้เองสี่คนเองเหรอเนี่ยที่ฟังกันทั้งวันเนี่ย
ครับ ครับ ครับเพราะว่าติดอยู่หนึ่งหนึ่งศูนย์หกนะครับผม
อ่า ค่ะ อ่าเทพจงมาจงมาขออัญเชิญท่านเทพคำนวณจงองค์ลงตรงองค์นะอืมอย่าให้องค์ไหนลงให้เทพคำนวณองค์ตรงลงนะ
นะครับ ครับ ครับครับ โอ้ไม่เป็นไรครับขอให้องค์ไปลงตลาดแล้วกันครับพี่ไม่ต้องลงผมครับ
อืม
<laughs> ลงตลาดนู่นเลยครับลง
ไม่ใช่
ลงพี่ก็ได้ครับถ้าพี่เข้านะครับผม
พี่ไม่เอา องค์หมีองค์แมวพี่เอาองค์ท่านเทพคำนวณลงลงให้ตรงองค์อืม
ครับ โอ้ครับครับครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอรอไปไหว้เอ่อปลายเดือนพฤษภาแล้วครับพี่นะครับนะครับรอไปอัพพลังแล้วครับสงสัย
โอ้ เออ เออเออให้นักทุนสนุกสนานมีความสุขกันบ้างนักทุนเดี๋ยวอยากให้นักทุนมีความสุขนะไม่อยากให้เครียดกันนะฮะนักทุนอ่ะรู้ใจจริงพี่ม่อนนะจำหน้าได้ด้วยแหละแต่ละท่านนะฮะเพื่อนกันเพื่อนกันเจ็บก็เพื่อนกันทุกข์ก็เพื่อนกันกำไรก็เพื่อนกัน
ครับ ครับ
พี่ม่อนจำได้หมด
ใช่ครับใช่ครับครับผม
คุณมุนีอ่ะขอให้องค์ลงทุกท่านนะฮะขอให้อัญเชิญ
ครับ
เทพคำนวณลงตรงองค์นะฮะ
ครับผมครับ
สู้ๆค่ะท่านเทพอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลายท่านก็คุณฟังย้อนหลังค่ะเทพสุดยอดจุดๆๆไม่ยากพูดเดี๋ยวเจ้าคือจุย
ครับ ไม่อยากพูดกันเดี๋ยวเคลื่อนครับอย่าพูดเยอะครับเดี๋ยวเคลื่อนครับเดี๋ยวเคลื่อนนะครับเดี๋ยวเคลื่อน
เจ้าเจ้าจุย เทพต้องอดกลั้นนะเทพนะของจะได้แบบว่าแม่นๆนะเทพนะ
ครับ นี่ นี่แบบหายใจเบามากเลยนะครับค่อยๆแบบ
อืมอืมเบาแล้วสตาร์ทแบตติดไหมล่ะ
หาย อ๋อเรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนใหม่เลยครับพี่ยกลูกใหม่เลยครับไฟมันเลยมาพอดีครับพี่
เออเออ ขนาดไหนรถซื้อพี่ซื้อมาหกเดือนแบตยังไม่ติดเลยเทพโอ้ยเป็นซะอย่างนั้นเลย
ครับผม พอพอพอเปลี่ยนลูกใหม่ปุ๊บไฟมาเลยครับไฟวิ่งเข้าตลาดเลยครับพี่
อืม อืมอืมเออแล้วตลาดก็เข้ามาเลยเทพเครื่องดับอะ
ครับผมเยี่ยมเลยครับ
ตอนกลางวันอะ
ครับผม
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยอะ โอเคหลายๆท่านสักสิบท่านนะค่อยชั่วหน่อยที่ฟังเทพนะฮะไม่พูดเสียน้ำลายเปล่าทุกท่านเม้นมาน่ารักมากเลย
ครับผมโอ้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ ครับผม
คุณชัยวีอ่ะอ่ะช่วยกันนะรักกันชอบกัน
อืมโอ้มีใครได้จี ซี บ้างไหมครับเนี่ยหกสิบหกจุดห้า
อุ้ย จี ซี นี่พี่หวานก็ให้ หกสิบหกจุดสองห้า ทดลองซื้อกันเมื่อเช้าด้วยล่ะ
อืม สุดยอดเลยครับ
เออพี่หวานให้ทดลองซื้อตั้งแต่เช้าแล้ว
ยอด
หกสิบหกจุดห้า
ครับผม
กับ หกสิบหกจุดสองห้า
ครับ
อืม ท่านเทพ่
ก็เอ อ
อ่าเชิญค่ะ
เน้นไปสามตัวหลักๆก่อนนะครับผมตัวใหญ่ๆนะครับเอ่อ
อืม
Advance ครับปูนใหญ่ บี บี แอล นะครับแล้วก็
เน้นแอดวาน
ไอตัวที่ตามกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คือตัวของการบินไทยกับ เอสโซ นะครับก็ยังถือต่อนะครับสำหรับสองตัวนี้ครับ
อ่าเน้นตัวใหญ่ๆก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วเอสโซเก็บต่อนะฮะกับการบินไทยค่ะ
ครับเก็บต่อครับเก็บต่อครับ
โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยไม่เก็บ
รอดครับรอดครับถ้าตลาดมาแบบนี้ทรงโอเคแล้วครับผมว่าใช้ได้เลยครับ
เออ เทพห้าม bias นะฮะอย่าอัญเชิญท่านอื่นมานะพี่ขอร้องนะ
ไม่ไม่ยังไม่เชิญครับยังไม่เชิญครับยังไม่เชิญครับยังไม่
เออ เออเออเออเอาเทพเพียวๆเทพนะอย่าผสมนะเป็นเทพคำนวณนะ
ครับใช่ครับ ครับไม่มีครับไม่มีครับ
ห้ามผสมนะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
เอออย่าไปเอาท่านอื่นมาผสมนะ
ครับช่างเขาเลยครับอันนั้นครับผม
อืมอืมอืมโอเคค่ะอ่ะทุกท่านที่เม้นมาขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณนะจ๊ะ
ครับผมเขาเม้มอะไรกันนะครับ เอ็ม อะไรหนึ่งเก้าอะไร
เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
อ๋อครับครับ อ๋อครับผมครับ
เป็นเคล็ดวิชา
ครับผมได้เลยครับได้ครับ
เคล็ดวิชาสู้แล้วรวย
ครับผมงั้นงั้นฝากเมมนะครับ ซี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ไปเลยนะครับผมจะได้ถึงนะครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เล่นกันต่อ เออเล่นแล้วรวยพวกเรา
ครับ
เออ โอเค
ครับดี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 ครับ
จ้ะอ่ะพี่พัชรีได้หกสิบหกห้าศูนย์ทดลองซื้อกันมาแล้วนะ
ครับผมครับ
จ้ะขอบคุณนะ
ครับสวัสดีครับ
โอเค หลายท่านก็เม้นมาให้กำลังใจกัน สนุกสนานกันไปนักลงทุนนะ ผิดบ้างถูกบ้างอ่ะ ถูกให้กำลังใจเพื่อนๆอ่ะคนเรามันจะถูกอะไรกันนักกันหนาวะ ผิดหน่อยแล้วก็ถูกเยอะๆก็แล้วกัน โอเค